สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องยากันบ้างนะครับ เอาที่ผมเคยใช้นะครับเคยใช้ลองใช้ประมาณนั้นนะครับแต่ก็ เป็นเมื่อก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเอาไปใช้กับ นกกรงหัวจุก นะครับแต่ถ้าเป็นพวกสัตว์ปีกเนี่ยรวมไปถึงนกป่านกดอกแตงนกบินหลาพวกนี้มันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็พูดถึงตัวแรกนะครับนี่ ที่ต้องมีติดบ้านนะครับผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับเนี่ยซองของมันนะครับไบโอบวก B12 นะครับ ก็เป็นยาสำหรับ ป้องกันนะครับลดอาการเครียดนะครับ แล้วก็นกที่ เริ่มที่จะมีอาการป่วย นะครับแต่ยังไม่ป่วยเยอะก็คือเราสามารถให้ตัวนี้กินได้ ทุกอาทิตย์นะครับที่ผม บอกว่าให้กิน ทุกวันอาทิตย์นะครับเพื่อป้องกันครับนกจะป่วยไม่ป่วยก็คือให้กินยาตัวนี้ได้ตลอด นะครับเพื่อป้องกันแล้วก็ ลดอาการเครียดของนกนะครับเหมือนกับว่าเราได้นกมาใหม่นะครับแล้วทีนี้เนี่ย นกได้มาใหม่แล้วมาอยู่กับนกที่บ้านนะครับเป็นนกป่านกอะไรไม่ว่าจะเป็นนกดอกแตงหรือนกกรงหัวจุกนะครับ นกบินหลานี้ผมยังให้กินนะบินหลาก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไป นะครับ ก็ช่วงแรกๆนะครับช่วงที่ได้มาใหม่ๆนะครับพอหลังจากนั้นเราจะให้ทุกอาทิตย์ก็ได้นะครับแต่ถ้านกที่ได้มาใหม่เนี่ย ผมจะใส่ยานี้ให้กินเลยนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้ตัวเดียว นะครับยาตัวนี้ผมก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับหลายคลิปมาก นะครับอันนี้ต้องมีติดบ้านเลยสำหรับคนที่ เลี้ยงสัตว์ปีกนะครับทุกชนิดนะครับไก่ผมก็ยังให้กินเมื่อก่อนที่ผมเลี้ยงไก่นะครับเนี่ยตัวนี้ นะครับ คือ ถ้าเป็นเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่ นกนะครับยังไม่ป่วยเยอะนะครับเนี่ยป้องกันได้ตัวนี้เลย นะครับลดอาการซึมอะไรทุกอย่างนะครับ ทั้งขี้ขาวขี้ไม่ออกผมก็ให้กินหมดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเพิ่ง ลองใช้นะครับก็เป็น นะบริษัทเดียวกันแหละนะครับ ยี่ห้อเดียวกัน นะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยผมไม่เคยใช้แล้วทีนี้ ผมมาปรึกษาเนี่ยน้องในทีมงานนะครับว่า มันมีนกตัวหนึ่งนะครับก็คือด้านในของมันเนี่ย คือ ผมถ่ายให้ดูนะครับก็คือมัน ท้องเสียอยู่ตลอดไม่ว่าจะกินวิตามินหรือไม่กินนะครับ คือมันท้องเสียมาบ่อยนะครับ ก็ไปเอามาจากนกที่ซุกในบ้านนะครับเขาเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆผมก็เลย มาปรึกษาทีมงานว่าทำยังไงดีนะครับกินยาตัวไหนมันก็ไม่ค่อยจะหายนะครับ ทีนี้นะครับอันเนี้ย ทีมงานแนะนำมาก็เป็นเนี่ย เบต้าไมซิน นะครับช่วยป้องกันเชื้อในระบบลำไส้พวกนั้นแหละ นะครับมันก็ เป็นยาป้องกันนะครับยังไม่ถึงกับขั้นว่า โอเคนะครับแต่ช่วยป้องกันได้แล้วก็ผมลองเอาไปให้นกตัวนั้นกินก็ถือว่าโอเคนะครับให้กินติดต่อกันอยู่ นะครับ ก็มันก็มีบ้างนะครับเป็นบางวันนะแต่เนี่ยสรรพคุณของมันเนี่ย ช่วยป้องกันรักษาโรคเชื้อทางเดินหายใจหวัดนะครับลำไส้อักเสบนะครับ พวกที่ทางเดินอาหารไม่ดี นะครับระบบภายในนะครับตัวนี้ ผมลอง ก็คือผมเพิ่งลองเอาไปใช้นะครับแล้วก็ใช้กับนกตัวเดียวนะครับก็เห็นผลอยู่ นะครับสำหรับยาตัวนี้นะ ส่วน อันนี้มันผมเคยใช้ตอนที่ผมเลี้ยงนกกรงหัวจุกใหม่ๆนะครับแต่ว่านกดอกแตงอะไรเนี่ยผมไม่เคยใช้ นะครับเนี่ยมันก็บอกอยู่นะครับนกที่ป่วยเรื้อรังอาการซึม ระบบทางเดินหายใจพวกนี้นะครับแต่ถามว่าช่วยได้เยอะไหม นะครับจากที่ผมดูแล้วก็มันเป็นเหมือนเบื้องต้นนะครับอาการเบื้องต้นเนี่ยแต่ถ้าหนักเนี่ยช่วยก็ช่วยไม่ได้เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่า จากที่ผมเคยให้นกกินนะครับนกที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยกินเพื่อให้นกสดชื่นเนี่ยนะครับอันนี้ ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้อยู่ก็คือเห็นเลยว่านก ร่าเริงนะครับ กระตุ้นมันตลอดเวลานะครับไม่ซึมไม่อะไรเนี่ยตัวนี้เลยนะครับเนี่ยสรรพคุณเขาก็จะเขียนบอกมาหมดแล้วนะครับ นี่ มันเป็นน้ำแร่นะครับ เป็นน้ำแร่ อันนี้ผมเคยซื้อมาให้กินอยู่ หลายครั้งอยู่นะครับแต่ว่าให้นกกรงหัวจุกอย่างเดียว นะครับ ก็ ต่อไปพวกนี้จะเป็นยาคล้ายปฏิชีวนะแล้วเนี่ยปฏิชีวนะนั่นแหละ นะครับ ยาที่มันใช้สำหรับนก นะครับที่มีอาการรุนแรง นะครับป้องกันใช้ยาพวกนี้ไม่หายนะครับแต่บอกก่อนนะ ตั้งแต่ผมเลี้ยงนกมานะครับผมพวกนี้ผมเอามาลองใช้นะครับ เอามาลองใช้กับนกที่หนักนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมใช้ตลอดไม่ว่านกจะเป็นอะไรผมก็ใช้แต่ตัวเนี้ยนะครับ ป้องกันนะครับ แต่ช่วงที่ผมเอามาลองใช้นะครับตอนนั้นเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันเป็นยังไง นะครับ มาตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้เป็นน้ำแดงนะครับเนี่ยใช้สำหรับนกเบื่ออาหารนกซึมนกหวัดนกจามนกขี้ขาว ก็คือสรรพคุณมันคล้ายๆกันหมด นะครับ เนี่ยให้กินนะครับตัวนี้ เป็นยาที่มันเป็นเหมือนหัวเชื้อยานะครับค่อนข้าง จะแรงกว่าพวกนี้อยู่ นะครับผมว่าน่าจะแรงกว่าอยู่ นะครับเนี่ย ที่ผมเคยใช้ก็ ใช้ได้ดีอยู่เหมือนกัน นะครับ เป็นยาน้ำนะครับ สรรพคุณบอกหมดแล้วนะครับหลอดลมอักเสบเสียงแหบนะครับเนี่ยแก้ข้ออักเสบ นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ เป็นดอบมินนะครับ เป็นยาสำหรับ รักษาพวกนกที่เจ็บตา นะครับเป็นพยาธิในตาหรือเป็นพยาธินะครับในหู นะครับ หูอักเสบอะไรพวกนี้นะครับคือ ผมไม่ลองใช้นะผมไม่เคยใช้นะครับแต่ว่า น่าจะช่วยได้อยู่แต่ผมไม่เคยใช้นะแต่นี้ผมลองแนะนำลองไปใช้ดูนะครับสำหรับนกที่ใครที่ ตาอักเสบนะเป็นพยาธิในตาหรือว่าพวกหูอะไรพวกนี้นะครับ
เร็วครับพี่เสือ
ส่วนยาตัวนี้ก็เหมือนกันกับยาตัวสีแดงนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น แอทแทก นะครับอ๋อยี่ห้อเดียวกันแอทแทก นะครับ ก็เนี่ย ขนพองจามยาพวกนี้นะครับใช้เบื่ออาหารเหมือนกันนะครับสรรพคุณเหมือนกัน นะครับแต่ก็มันเป็นน้ำเขียวนะครับอันนี้น้ำแดง นะ ส่วนใครที่ จะลองแบบไหนเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูนะครับสำหรับนกที่มีอาการ หนักแล้วนะครับค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ลองใช้ดูนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยาอัพมินนะครับเป็นยาเกี่ยวกับยาถ่ายพยาธินกนะครับตัวนี้เนี่ยผมเคยลองเอาไปใช้แล้ว ก็เห็นผลนะครับแต่ว่านกส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พอเวลามันกินเนี่ยบางตัวเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเพลียนะครับมันต้องพักนะครับมันต้องพัก อาการเพลียของนกนะครับเวลาถ่ายพยาธินะครับ ไป ยาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยลองนะครับ แต่ก็สรรพคุณก็คล้ายๆกันอีกอ่ะเนี่ย ไข้เบื่ออาหารซึมหวัดจามนะครับขนพองนะครับอันนี้ซูเปอร์แอทแทกนะครับถ้าใครเคยใช้ยาตัวไหนแล้วก็ ลองมาคอมเมนต์ดู นะครับแต่ยาที่ผมเอามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยา ที่ แก้นกป่วยนะครับแก้นกป่วยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยไม่เห็นผลนะครับก็ลองไปใช้พวกนี้ดู นะครับแต่ตัวนี้ผมเคยใช้นะครับสองตัวนี้เคยใช้ อันนี้ไม่เคยใช้นะครับเนี่ยยังไม่เคยใช้นะ นะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับเพราะว่าบางตัวนี่มันรุนแรงนะครับตัวนี้มันป้องกันไม่ได้นะ ป้องกันไม่ได้มันก็ต้องใช้ยาพวกนี้นะครับ แต่ว่าถามว่ามันจะเห็นผลไหมมันก็อยู่ที่อาการนกนะครับอยู่ที่ตัวนกด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่มี เคยรักษาที่มันรุนแรงกว่านี้นะครับในสภาพแวดล้อมในช่วงนี้นะฝนตกบ่อยเหมือนกันนะครับนกเนี่ย ทั้งผลัดขนทั้งป่วยเยอะ นะครับการดูแลเนี่ยมันก็ต้องทั่วถึงนะครับ แล้วถ้าใครที่มีสูตรโบราณนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ ผมยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะเพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับคนที่เลี้ยงนกแล้ว ละเลยนะครับ คือนกไปอาการหนักแล้วอะแล้วก็ช่วยยากนะครับนกพวกนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เริ่มที่อาการจะหนักแล้วเนี่ยมันต้อง นะครับให้กินยานะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของผมเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยจบเลยนะครับเพราะว่าป้องกันทุกอาทิตย์อยู่แล้ว นะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับเรื่องยาที่ผมแนะนำนะครับก็ลองไป หาซื้อดูนะครับลองไปถามเจ้าของร้านที่เขาขายตามอุปกรณ์นกดูแต่ว่าบางร้านเนี่ยเจ้าของก็ขายอย่างเดียวเขาไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นบางที่นะครับเขาไม่เคยเลี้ยงนกเขาไม่เคยใช้อ่ะแต่ถ้าเป็นเหมือนเนี่ยเหมือนของทีมงานแบบนี้ก็คือเขาเลี้ยงนกเขาเอายาทุกตัวที่ ขายเนี่ยลองมาให้นกกินแล้วก็บอกกับลูกค้าได้นะครับอะไรประมาณนั้นแหละลองไปหาซื้อดูนะครับลองไปถามดู นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องยานะครับก็ ถ้าใครนะครับมีที่ดีกว่านี้ก็เม้นมาได้นะครับนะเม้นมาใต้คลิปเลยเผื่อว่าจะมี FC นะครับที่ยัง ไม่รู้นะครับแล้วก็ใช้ยาพวกนี้เนี่ยไม่หายนะครับเผื่อว่าจะไปลองใช้กันนะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ